สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยนะคะ ขณะนี้เราอยู่ที่วัดโลกโมลีนะคะ ตรงที่ คูเมืองนะคะ คูเมืองเมืองเชียงใหม่นะคะ วันนี้ วันลอยกระทงวันแรกนะคะ วันพรุ่งนี้วันลอยกระทงวันที่2พรุ่งนี้ลอยกระทงใหญ่เนาะ แล้วก็ขณะนี้นะคะ เชียงใหม่รถติดนะคะ รถเยอะมาก เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในวัดนะคะ ไปพร้อมกันค่ะ อันนี้ทางเข้าวัดนะคะ คือทำไว้สวยงามมาก นี่ข้างในวัดนะคะ ค่ะขณะนี้อยู่ข้างในวัดแล้วนะคะ คนเริ่มเยอะแล้วค่ะทุกคน ไปรับชมกันนะคะ คือก็จะทำโคมไฟไว้เยอะแยะอย่างนี้นะคะ น้องวันแปะให้ ก็ตรงนู้นมีช้างด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ช้างกันนะคะ ตรงนู้นมีช้าง ขณะนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ โอ้ตกใจหมดเลย ประมาณ1 ทุ่มแล้วนะคะทุกคน ว้าว อันนี้คือทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เร็วเราจะไปตรงที่ช้างนะคะ มีช้างเลยช้างอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ช้างนะคะ มีช้างด้วย ช้างเผือกนะคะ ทุกคน อันนี้ช้าง โอ้ยตรงนู้นก็มีอีก มี2ตัวนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็มี ว้าว บรรยากาศในวัดนี่นะคะ เงียบสงบ สดชื่นค่ะ มาทางนี้นะคะ พรุ่งนี้วันพระ ซึ่งเปิ้ลทำบุญทอดกฐินกันนะคะ เมืองเชียงใหม่นะคะ เมืองเชียงใหม่ทอดกฐินนะคะ ทุกคนทำบุญนะคะ เราไปชมกันตรงนู้นอีกนะคะ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ เนียนเขากำลังจุดไฟนะคะ จุดไฟในโคมไฟนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆนะคะ สวยงามมากๆเลยทุกคน ตรงนี้สวยนะคะ สวยมากๆ โอ้ดอกไม้สวยงาม นะคะ อันนี้เจดีย์ คนมาถ่ายรูปเยอะแยะนะคะ ขณะนี้ให้น้องเลือกโคมไฟนะคะ
แต่อันเดียว
น้องวอนเลือกสีขาว เดี๋ยวเราไปเขียนชื่อนะคะ ไปลงชื่อ <laughs> เขียนชื่อติด <laughs> ไม่ใช่ไปลงชื่อ เขียนชื่อติดนะคะ
เอาไปวางไว้ตรง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ รัฐพล น้องวอนกำลังเขียนชื่ออยู่นะคะ
เสร็จแล้ว
เขียนชื่อลงไป แล้วก็เราก็จะไปแขวน แขวนโคมไฟ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคะ ถ้าอยากมาเที่ยวนะคะ รักษาสุขภาพกัน แล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ตรงนี้ สวยมากๆค่ะ จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เขามาเอาโคมไฟมาแขวนไว้นะคะ แล้วก็น้องบอลแขวนโคมไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ
คลิปนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแม่ลูกพาลุย
สวัสดีค่ะ